สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะ
ค่ะ
เอ่อ P พี เอส ไอ ดูไม่ได้เลยค่ะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เป็นภาพกระตุกกระตุกหมดเลยค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรคะ
จ้ะแจ้งให้อาจารย์ทราบสามวันแล้ว
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
ดูไม่ได้มันก็ไม่ต้องดูกูรำคาญ สวัสดีค่ะ
กินข้าวยังคะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ กินข้าวหรือยัง
กูให้คนจะมาโทรแสดงความคิดเห็น รำคาญไม่ใช่อะไรหรอกจะทำงานมันทำไม่ได้เนี่ย สวัสดีค่ะ
กินข้าวยังคะ
โทรหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเลยกูไลฟ์สดอยู่อีเหี้ย